สวัสดีทุกคนวันนี้นะคะ เตยจะพาทุกคนมาครอบแก้วกับนวดจัดเรียงกระดูกแก้ออฟฟิศซินโดรมกันที่กูคนหานะเจ้าเป็นการครอบแก้วตุ้นระบบประสาทไหลเวียนของเลือดดีขึ้น
และ ช่วยกระตุ้น ระบบ
แล้วก็ช่วยทำให้ผ่อนคลายด้วยเจ้าเขามีอาการปวดหลังเรื้อรังออฟฟิศซินโดรมมา
เนื่องจาก
ใช่
หลายเดือนแล้วทุกคนเราจะมานวดจัดเรียงกระดูกกันอ่ะ
จับไว้ อ่า
เปิดเสียงตัวเนอะทุกคน
ผ่อนคลาย เสียงดีมาก สุดยอดค่ะ
ชอบมากมันคึกคักดี
และนี่ก็เป็นการนวดจัดเรียงกระดูกของเตยครั้งที่สองเนอะทุกคน
อันไหนก็คึกแล้วเนี่ย
อืมจัดท่าให้มันถูก ก็
โอ้โห
สุดยอด
โล่งเลย ชอบท่าเนี้ย
ดังดีดังดี ใช้ได้เลย ผ่อนคลายค่ะ คอหนืด
เออ แต่คอฉันหลุดแวบ
ได้อยู่ได้อยู่ ผ่อนคลายนะ
อื
อู้
ม
หลุด
เฮ้ยคอจะหลุดไหม
บลูด อ่า
อืมลั่นนิ้วบ่อย
โอ้แล้วโคตรดังเลยอะ
มาลั่นนิ้วบ่อยไง
เธอลั่นนิ้วบ่อย โอ้ยช่างแตกต่างกัน
เออเนาะ ของผู้ปิ๊บนี่คือแบบโหดึงแล้วดึงอีก อืม
โอ้ย โอ้
ชอบชอบ
อืม
ยเสียว
ชอบ
โอ้ย
ลั่นทุกนิ้ว
โอ้ย
แต่เขาไปลั่น
มันเป็นยัง
ไหวอยู่
โอ้ยจิ๊บจิ๊บ หลุดหมด สูงขึ้นถึงสองเซน
โอ้ย
โอ้โหหลุดหมด อ่ะ
อืม
อ่ะ ลุกขึ้นดูสิ
โอ้ย โคตรโล่งอ่ะ
เป็นไงคะ สบายไหม
ไหวอยู่ค่ะสบายมาก
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สำหรับใครที่สนใจนวดจัดเรียงกระดูกนะเจ้าติดต่อคุณหมอเปิ้นไปได้เลยนะเจ้า
โล่งอ่ะโล่งจริงๆ
อยู่เจียงใหม่นี่เองทุกคน